เกดมีตัวนี้มาแนะนำค่ะตึดึง นี่นะคะออยขิงหมูร้อนนะคะ ซึ่งออยขิงหมูร้อนเนี่ยจะเป็น essential oils นะคะซึ่งสกัดจากขิงแก่นะคะที่มีคุณสมบัติในการที่จะลดพวกไขมันส่วนเกิน แล้วก็กระชับกล้ามเนื้อนะคะ กระชับให้เนื้อเรากระชับบางคนเนี่ยเราสังเกตไหมว่าบางคนเนี่ยหุ่นผอมมากเลย แต่ว่าทำไมใส่กางเกงขาสั้นแล้วขึ้นเป็นผิวเปลือกส้ม เพราะว่าเขามีไขมันส่วนเกินนั่นเองนะคะ ไม่ได้แปลว่าคนอ้วนจะมีไขมันส่วนเกินเสมอไปนะคะ คนผอมก็มีไขมันส่วนเกินได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดเซลลูไลท์นะคะ รวมถึงช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับของเหลวได้ดีขึ้นนะคะ ในการที่ปรับกระบวนการโครงสร้างในการขับไขมันให้มันดีขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะแตกต่างจาก ครีมละลายไขมันทั่วไปนะคะ เพราะว่าสกัดจากน้ำมันระกำนะคะ หรือว่าน้ำมันมวยนั่นเองกลิ่นมันก็จะเลยคล้ายยาหม่องนะคะ แล้วก็เกดเป็นคนที่ชอบกลิ่นยาหม่องอยู่แล้ว ก็เลยโอ้ยยิ่งชอบยิ่งหอบเลย แล้วก็ที่แตกต่างสำคัญเลยก็คือปกติเราใช้ครีมละลายไขมันเนี่ยเวลาเราทาเสร็จเวลาเราอาบน้ำเนี่ยก็จะหายไปใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแค่ สัมผัสผิวภายนอก แต่ว่าตัวนี้นะคะ ขิงหมูร้อนนะคะ คือเมื่อเราฉีดไปแล้วนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าร้อนนะคะ ร้อนทั้งผิวชั้นในและผิวชั้นนอกเลย ต่อให้เราไปอาบน้ำเนี่ยก็ยังร้อนอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่มีไขมันส่วนเกิน มีเซลลูไลท์หรือว่าต้องการจะกระชับเนี่ยแนะนำนี้เลยนะคะ ออยขิงหมูร้อนรับรองว่าใครใช้ก็ชอบแล้วก็ติดใจค่ะ